เห็นบอกว่ามีคนอยากฆ่าตัวตายนะครับเพราะว่าตัวเองเป็นเจ้าหนี้น้องแชร์แล้วก็รักครับเป็นแม่ยกให้กับนักร้องลูกทุ่งสาวคนหนึ่งครับให้ยืมเงินไปหลายต่อหลายครั้งให้ยืมก็ให้ยืมขอยืมมาก็ให้ยืมไปรวมแล้ว 300,000 กว่า ไม่ยอมจ่ายเงิน พยายามติดต่อถูกบล็อกทุกช่องทางเธอบอกเธอเครียดมากนะครับเธออยากฆ่าตัวตายจนในที่สุดตั้งสติแล้วก็มาประสานมูลนิธิเป็นหนึ่งคุณต้นอ้อให้ช่วยเหลือ ผู้สื่อข่าวนะครับแล้วก็ผู้เสียหายด้วยรวมถึงมูลนิธิเป็นหนึ่งด้วยนะครับก็ไปกันที่โรงพักสภ.พระพุทธบาทสระบุรีก็มีการไปลงบันทึกประจำวันนะครับว่าผู้เสียหายเนี่ยถูกนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง ยืมตังค์แล้วไม่คืน ก็มีการไกล่เกลี่ยกันแล้วแต่สุดท้ายบ่ายเบี่ยงหายหน้าไปเลย มีผู้เสียหายหลายคนนะครับหนึ่งในนั้นบอกว่าก่อนหน้านี้เธอรักนักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้นะเป็นแม่ยกเลยล่ะ แล้วก็มีความสนิทสนมกันเป็น FC กระทั่งนะฮะนักร้องเนี่ยมายืมเงินก็เห็นว่านะครับเราก็รักเขาด้วยนะครับชื่นชมผลงานเป็นคนมีชื่อเสียงคงไม่โกงหรอกแล้วก็มองว่าศิลปินเนี่ยเขามีชื่ออยู่แล้วถ้าไปทัวร์คอนเสิร์ตนะมีงานแป๊บเดียวก็ได้ตังค์คืนก็เลยช่วยไปแต่ปรากฏว่าหนึ่งในผู้เสียหายเอาหลักฐานที่แชทให้มาให้ดูนะฮะ เขาเริ่มยืมถี่ขึ้นนิดๆหน่อยๆก็ยืมเช่นค่าอาหารแมว ค่าข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านก็มายืมเงินแต่เธอบอกว่าเธอก็ไม่อิดออดนะก็ให้ยืมนะไว้ใจนะครับแต่ก็ยังไม่ได้คืนล่าสุดหนักสุดก็คือมาบอกให้เธอนะเอารถไปรีไฟแนนซ์ซิจะได้เอาเงินมาให้ยืม รวมทั้งหมดแล้วครับที่นับนะหลายต่อหลายครั้งนะไม่ต่ำกว่า 300,000 บาท เธอก็เลยติดต่อไปที่มูลนิธิเป็นหนึ่งมาช่วยเหลือในการช่วยเป็นคนกลางหน่อยได้ไหมให้ฝั่งนู้นมาเจรจาการไกล่เกลี่ยกันเธออยากได้เงินคืนนะ 300,000 กว่ามันไม่ใช่เงินน้อยๆ คุณจารุวรรณครับอายุ 38 ปีครับผู้เสียหายครับเอาหลักฐานมานะครับนี่ซีหลอออกมานะเป็นปึกเลยเห็นไหมครับการแชทคุยกันแล้วก็สลิปการโอนเงินนะครับให้นักข่าวเราดูเจ้าตัวบอกว่านะที่ผ่านมาพยายามช่วยเหลือตัวเองด้วยการทวงเงินมาโดยตลอดแล้วนะกลายเป็นว่าติดต่อไม่ได้ตอนแรกก็ติดต่อได้แต่ไม่ได้พูดคุย แล้วก็ถูกบล็อกทุกช่องทางโทรไปก็ไม่รับเธอเดือดร้อนมากนะครั้งหนึ่งนะคุณจารุวรรณบอกว่าเครียดถึงขนาดอยากจะผูกคอตาย ฟังคุณจารุวรรณดูครับ
ประมาณว่าค่ะ
มากสุดเท่าไหร่ครับ
50,000ค่ะ
ครั้งล่าสุด50,000ประมาณปีไหนครับ
เยอะเยอะสุดเยอะสุดใช่ไหมหรือล่าสุด
ครับเยอะสุดครับ
50,000ค่ะ
ประมาณ
ปี63ค่ะ
แล้วรวมทั้งหมดกี่ครั้ง
112 ครั้งค่ะ
12 ครั้ง เหตุหลักๆที่เขายืมเขายืมไปเพื่ออะไร
เหมือนไปกินนะคะไปกินค่าใช้จ่ายค่าไฟค่าเน็ต ค่ากินข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถูกไหมคะ
เอาละครับเมื่อวานนี้ทางคุณต้นอ้อนะครับก็บอกว่าดูหลักฐานแล้วนะครับที่เขาเอามาให้ดูนะฮะทางคุณจารุวรรณเอามาให้ดูนะครับก็ดูอย่างละเอียดแล้วนะครับก็ให้ยืมเพราะความเสน่หาแล้วก็มีความเชื่อว่า ด้วยความมีชื่อเสียงของนักร้องลูกทุ่งเนี่ยไม่น่าจะโกงเบื้องต้นนะครับคุณต้นอ้อจากมูลนิธิเป็นหนึ่งเนี่ยอยากให้ทั้งสองฝ่ายครับนะทั้งคุณจารุวรรณก็ดีนักร้องลูกทุ่งสาวก็ดีมาพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยกันนะครับซึ่งก็ได้มีการพยายามติดต่อแล้วครับแต่ว่าติดต่อไม่ได้นะครับแล้วก็มูลนิธิเป็นหนึ่งก็เลยพาผู้เสียหายครับตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักนะครับแล้วก็ให้ทนายนั้นยื่นเอกสารไปนะครับยื่นเตือนให้นักร้องนะครับมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม